สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันกับเซลเมียวนะคะมื้อนี้มาส่งรถเนาะค่ะ กะได้มาถึงบ้านลูกค้าแล้วเนาะค่ะ กะมื้อนี้ <laughs> เสียงแหบแหน่เนาะค่ะกะเป็นหวัดเนาะค่ะ กะนี่อยู่ในเพิ่นไหว้รถเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะกะ เนาะค่ะเพิ่นกะ ไหว้รถเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปกันเนาะค่ะถ่ายรูป ถ่ายรับรถเนาะค่ะ อืม อืม เดี๋ยวถ่ายภาพรวมกุญแจกันเด้อค่ะ กะถ่ายรูปแล้วเนาะค่ะก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศเนาะค่ะเดี๋ยวพ่อเพิ่นขึ้นรถลองรถ อ่าค่ะ นี่เนาะค่ะภาพบรรยากาศบ้านเพิ่นเนาะค่ะ เนาะค่ะกะเขาในช่วงช่างเพิ่นทดลองเนาะค่ะหรือแนะนำรถ แนะนำการใช้งานเนาะค่ะ นี่ก็ช่างเอกช่างปอเนาะค่ะเพิ่นแนะนำเนาะ นี่ก็คุณพ่อถวิลที่ ออกรถเนาะค่ะ ก็ของพ่อก็เป็น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี เนาะค่ะเป็นสี่สิบแรงม้าเนาะค่ะที่บ่มีเทอร์โบ ก็อุปกรณ์สามชิ้นเนาะค่ะของพ่อ ก็เป็นใบมีดด้านหน้านาซาเนาะค่ะ แล้วก็โรตารี่สยาม ขวานหา ซี เอ็ม ที นี่แถม มากับรถเนาะค่ะแถมฟรีแต่ของพ่อก็ของพ่อแกเป็นเวทเขียวเนาะค่ะ เวทสีเขียวกะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ บอกได้เด้อค่ะเดี๋ยวจัดให้ได้ว่าเป็นสีใด นี่เนาะค่ะเพิ่นก็ อันนี้ เพิ่น พี่น้องเพิ่นนะคะ แนะนำรถเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็แนะนำรถแนะนำการใช้งานไปเนาะค่ะ เราก็ มาส่งรถอยู่บ้านพ่อถวิลเนาะค่ะก็ พ่อเพิ่นให้การต้อนรับดีแรงเนาะค่ะมีหาข้าวหาน้ำให้กิน มี อันเพิ่นก็ดูแลเป็นอย่างดีเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อถวิลเนาะค่ะที่ดูแลพวกหนูที่หาข้าวหาน้ำเตรียมไว้ ที่หนูมาส่งรถเนาะค่ะ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเซลส์เหมียวเนาะค่ะ หรือเบอร์หนูเองเนาะ เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สี่แปด สี่สี่สามหก เนาะค่ะ หรือติดตามที่ช่อง YouTube ของเซลส์เหมียวเองก็ได้ค่ะ เป็นเหมียวหมาวจอห์นเดียร์เนาะค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe กดติดตามนำเด้อค่ะ ช่องเซลส์เหมียว ก็เราก็เก็บบรรยากาศที่เพิ่น อั่น แนะนำรถเนาะค่ะ
โอเค
ถ้าถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้บ่ว่างแล้วก็
ค่ะ แนะนำรถ
ประมาณนี้ครับตัวนั้นก็จะเป็นที่เพิ่มจากสามสิบหกมาเฮาก็มีดาบ
เอานี่
นี่เนาะค่ะ
ดาบดาบตัวข้างในนะครับ
เออเออ ตัวนี้กดลง
เนี่ยครับ
กดเลขสี่เลขสามแล้วนะดึงตัวนี้แกน
เนี่ย
ว่ายกขายกขึ้นยกลงก็คือตัวนี้
เนี่ยครับ
อันนี้ด้านหน้า ยกไปอย่างเดียว
นี่เนาะค่ะ
คือกดกดถอย
เนี่ย เนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้เป็นเกียร์ลัด ตัวนี้บี
เดินหน้า
อาถอยหลัง
ถอยหลัง
ตัวนี้
บีเกียร์เร็ว
เร็วครับ เวลาพอเดินแรงเร็วพอ บีสามบีสี่ไปเลย
ไล่ไล่
ไล่
เออตั้งตัวนี้ก่อน
เนี่ย
เราหนึ่งสองสามสี่ก็ว่านไปเราจะมาไล่ตัวนี้
แล้วไล่เกียร์ตรงนี้ก็เลยสมมติว่า พอเขาบี พอเขาเขาหนึ่งเลยเขาหนึ่งเหยียบคลัตช์ออกสอง
เขาก็เลยเขาก็ได้
นี่เนาะค่ะ
กดเขาตัวนี้ก่อน
อืม นี่ค่ะ
ตัวนั้นจะเป็นบีแล้วก็ ที่ยังสามหกนะครับ
ให้ลองเครื่องเบิ่งแหน่พ่อ <laughs> ลองเดินหน้าถอยหลังเบิ่งก่อน
ลองลองขี่ลงวะ
ลองลองลองเบิ่งก่อน
ระวัง
ว่างนี่แบบว่าแต่ว่าว่างว่าติด
อื้อหือ
เกียร์ข้ามด้วย
บ่บ่ครับบ่เป็น แต่แต่เกียร์นี่บ่ว่าง
เนาะค่ะ ก็อยู่ในค่ะลองรถเนาะค่ะ เพิ่นก็ลองรถ แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้ลองใส่ให้พ่อเพิ่น
ตามมา อ่า
คือจั่งพ่อถวิลนี่เนาะค่ะ เพิ่นก็เหมือนมีรถอยู่แล้วเนาะค่ะ เป็นสามสิบหกแรง เพิ่นเคยมีรถอยู่แล้วก็เลยซื้อรถใหม่เป็นของเรืองชัยของเราเนาะค่ะ ใช้บริการเรืองชัยแทรกเตอร์ของเราก็จะเป็นสี่สิบแรงม้าเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวช่วง แนะนำ รถเนาะค่ะ
ตาที่ถอยหลังเนี่ย ครับเราไม่ได้จะบอก
นี่ค่ะขับเคลื่อนออกแล้ว เดี๋ยวลองรถเนาะค่ะ กับฝนเนาะค่ะ มาส่งมื้อนี้เอาฝนมานำเนาะค่ะก็ เปียกกันไปเนาะค่ะมาส่งรถ ก็ ฝนตกจั่งใดก็มาส่งคือเก่าเนาะค่ะ ฝนตกฟ้าร้องแดดออกมาส่งคือเก่าค่ะบริการอย่างดีเนาะค่ะ ก็ บริการทุกระดับประทับใจเนาะค่ะ อยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็ส่งเนาะค่ะ ว่าแต่ลูกค้าสนใจจั่งใดก็สอบถามเข้ามา เดี๋ยวเซลส์เหมียวจัดให้ค่ะ เสียงแหบแหน่ก็อย่าว่าเซลส์เหมียวเด้อค่ะเป็นหวัด <laughs> ฝนตกเนาะค่ะเป็นหวัด เดี๋ยวพ่อเพิ่นจะ ลองไถเบิ่งเนาะค่ะ
ยังเป็นที่
ลองลองลองไถเบิ่ง
ครับ
ก็ลองใช้งานเบิ่ง
ผ่านเบิด
ท่าน
คุณหล่อที่
ท่านมันจะก่อน
ถ้ารถบ่หนีก็เหตุการณ์
เพราะเขาเหยียบคาดอยู่
เนี่ยครับเหยียบแบบว่าเฮาบ่ขาถึงนี่นะ
เพราะเขาบ่เขาบ่เข้าใจ
เนี่ยครับ เฮาเฮาหาเรือเฮาหาหาคนนี่บ่รู้อยู่เลยเนี่ย
แม่น
นี่เนาะค่ะ
คนบ่เคย
ขนาดคนก็บ่เบิดเลย
อันนี้เราประสบการณ์หลายแล้ว
เพิ่นก็เคยใช้เนาะค่ะเลยมีประสบการณ์ก็ช่างก็ได้แนะนำนิดหน่อยเนาะค่ะ
เราก็รถยนต์ ขับตั้งแต่ หนุ่มๆแล้ว วันนี้เราก็หมดจอห์นเดียร์ไปแล้ว ขายถึงคือมันน่ะ อันน้อย
เดี๋ยวเนาะค่ะ
แค่มัน
นี่เนาะค่ะเพิ่นจะ แต่อันนี้เนาะค่ะลองรถ
สายยางพอบ่บ่สายยาง
ลองรถเนาะค่ะ ค่ะ
ไป ง่ายง่าย ที่นี่เขาบอกว่า ผมยังไง เอาขากับบ่เดี๋ยว
ยัง ยังบ่
ขาตั้ง
พอแล้วพอแล้วมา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 
เดี๋ยวให้เราดันเบิ่งก่อนค่ะ บันดันอีกบ่ ค่ะ
แล้ว เข้าผมบอกเข้ากันเลย
โอ้หมุนออกเลยจึ๊ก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 
นี่ครับ
เออแล้วก็
มันตึงตึงมือเข้ากันเลย
พอมันตึงมือแล้วก็หมุนเข้าไป
แล้วมันไฟทำมันถึงบ้านได้บ่
เวลาน้ำมันเดี๋ยว
บ่ว่าเติมเติมไม่น้ำมันบ่เข้าเครื่อง
โอ้ โห
อัน
แค่ว่าปรับ
น้ำน้ำมันให้เดี๋ยวพอก่อน
ไล่ลม
ไหนเบิ่งช่องน้อยๆ
อยู่อยู่เครื่องตาบนนะครับตาไกล
เออ บน
เวลาเขาติดกับรถรถ หลับๆนะเดี๋ยวเพียงเพียง
เริ่มเสมอ
ครับผม ฟังฟังน้ำมันแล้วก็กับน้ำมันเพียงนะครับเดี๋ยวผม ของเขากับโป๊ตามไปถึงครับ พอตัวหล่อตัวให้ห้องมาก่อน เข้าตาเปลี่ยนตอนหาร่อย
เอาไปโว้เลย
มันเกลือเลย
น้ำเครื่องมาจากบริษัทนี่อย่างดีเลยแม่นบ่
บ่บ่อยเลยตะไคร้นี่นะ
น้ำเครื่องดีบ่
ดีอยู่ค่ะ
บ่ได้ตามตัว
อันเฮาบ่ต้องใช้งานกันเลยบ่
ที่ล่างลงไปครับ
แม่นค่ะ ก็เพิ่งเปลี่ยนมา
อยู่อยู่อยู่เวลาเขาเลยนะ
เพิ่งใส่
สบายเฮ็ดเปิดไลน์เนี่ย
รถใหม่
อืม
จะผมยกตามตามชั่วโมง
แม่นค่ะ มันเป็นรถใหม่น้ำมันเครื่องใหม่เบิดนะ
ก็เปลี่ยนหนึ่งร้อยชั่วโมงเดียวเขาเปลี่ยนออกเลยครับเพราะว่าเป็นน้ำมัน
ลาดิน
ลั่นดิน พวก
น้ำบกอหายแล้ว
แต่ที่นี่รอบแรกเลยมันน้ำมันเครื่องกองเครื่องครับสองเดือน
ร้อยชั่วโมงแรก
เนี่ยครับ
ของเออเลย
ครับผมครับ ของให้ห้องถาเปลี่ยนซ้ำดอกหาสิบไปเลย
ไปหาเราเถอะ
ครับผมเพราะว่ารถใหม่นะผม
ร้านดินยันยันยันเศษเหล็กเนาะ
ครับผม อย่างติดเลย พอลอยชั่วโมงนี้อันนี้
โอ้ยอันนี้มันบ่ค่อยลงเนาะ
มันบอกเขา
เฮ็ดบ่มันบ่ปึกลงลงลงแหงหมด
โอ
ลง้เร็ว
เออ
อ๋อ
เฮ็ดได้บ่เฮ็ดให้มันลงเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อย
บ่ได้ว่าหน้าหน้าสาลงเร็วครับ
มีแต่หมุนบ่ เด้
เนี่ยเป็นกับบอกบอกย่างบอกเนาะ
อันอันอัน อันฝาหกก็ยังยังค่อยเหนื่อยอยู่
มันมีบ้างมันตึกเลยบ่
ถ้าถ้าสมมุติว่าไอ้ผานเนี่ย
มันเร็วพอบ่ทันสิ้นมือว่าจัก
เออมัน
บัดกินก็ขึ้นเร็วเลยครับบัด
คือคือเดียวกัน
เนี่ยบ่ทันสิ้นมือ
บ่กินหรอกมันมันใหญ่มันคงทิ้งอยู่
อือฮึ
ไปขาดเอาน้อยๆสบายๆป่ะ
ค่ะ
อันน้อยๆเรียกสบายๆ
คุณภาพของมัน
ครับ
แต่ว่าคุณภาพมันดี
คือผมขับรถไปโชคแล้ว
มันดึงขึ้นไว้
ผมไปว่าเป็นเลย
ที่
เออรถผมคล่องอย่างเลยรถขับผมไปโชคไม่โชคก็ทันเอาเลยนะว่า
ก็ มันอยู่กับมือ
ครับผมก็ไปว่าเป็นแล้วคันใหญ่โค้งคิงเนาะ
มันอยู่กับมือ
อือฮึ
อืมรถเองอะไร
แต่ที่นี่
เบิร์ดเลย
ข้อมือแล้วผม
ก็
ตัวสนใจตัว
มือ
แนะนำค่ะ
ใดพอนะพอ
ได้
ตัวหาหน่องเนี้ยหน่องเนี้ยเอาเบอร์สร้างให้ครับ สนใจตัวใดเนาะครับ
เดี๋ยวถ้าอันนี้ก็โทร
แต่เรื่องรับประกันกับหนึ่งปีเลยว่ะ
ครับ
เข้มเข้มเห็นเบิดครับซิ่ง
เหลือหนึ่งพันห้าร้อยกิโลเนี่ย
ซิ่งซิ่งหล่อหนาหล่อหนังเข้มเข้มเบิดครับ แต่ยกเว้นก็คือเข้มขาด ขาดบ่บ่เข้มเลยครับ
ขาด
ขาดแน่ครับ
ถ้าตะบนเบิดบอกค้าบริกินหมด
แม่ครับ